ไผบ่เคยเห็นกะเบิ่งโลดเด้อ ขี้เกียมเซิงกัน <laughs> มันเซิงกันเด้อน่ะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ อยู่หน้าห้องน้ำนี่ว่ะเออ มันเซิงกันเสยเนี่ย บ่ บ่อยากอายกันเลยโอ้ นี่บ่ได้จอบเบิ่งเด้อนี่ ตั้งตาตั้งใจเบิ่งเลยแหละนะครับบ่ได้จอบบ่ได้แอบอีหยังเลยแหละนะ <laughs> โอ้ วะ คือบ่อายวะ <laughs> มันน่าฮักดีนะพี่น้องเนาะมันเซิงกันเว้ยเฮ้ย <laughs> พูดล่ะเหมือนตาพ่ออยู่ <laughs> เอา มึงอยากนั่นก็เฮ็ดไป <laughs> กูสิเบิ่งมึงอยู่นี่แหละ <laughs> ฮะ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะพี่น้อง ขี้เกียจเซิงกัน <laughs> เอา บ่อายก็เฮ็ดไปโลดวะ <laughs> โอ้ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเว้ย หาซูมเบิ่งอันนั้นมันก่อน นะครับบ่เห็น มันปิดไว้ <laughs> อันนี้โดยบังบังเอิญนะพี่น้อง พ้อโดยบังเอิญ อยู่คิงนิ่งเลย บ่ติ่งบ่ขยับบ่หยังเลยวะ <laughs> เออเนาะ เอา สิถ่ายมันจนจบนี่แหละ มึงจบยามใดกูสิเลิกถ่ายยามนั่นแหละ <laughs> อ๋อ นั่นน่ะ เหมือนตาพ่อเว้ย บ่ขยับบ่โอ้โห <laughs> เพิ่นว่า ถ้าพ้อจั่งซี้มันสิเป็นอิหยังพี่น้องฮะบอกข่อยแหน่ <laughs> บ่รู้จักนะตามที่โบราณโบราณเพิ่นว่าเห็นขี้เกียมจั่งซี้มัน ตีเป็นเลขบ่ตีเป็นจั่งใด นะ นี่บ้านเลขที่อีสานบ่เจ้าก็สองแปด สองห้าแปดเด้อครับเด้อ สองห้าแปด นี่ว่าสิมาเข้าห้องน้ำพ้อตกใจเบิดนึกว่าขี้เข็บกินมัน <laughs> เนาะครับ มันคุบเอาบ่วะ <laughs> แนวมันบ่ขยับเนาะ คุบเลยบ่ <laughs> ตามันลอกแลกลอกแลกยาเป็นตาฮักตาฮัก เคยเห็นกันบ่ล่ะ เอ้าไปจ้อยห้ามเอ้ย